ตมหานรกขึ้นมาก็ด
ตั้งแต่โลีกันตมนรกขึ้นมาก็ดี
ที่ทางทิศเบื้องบน
ที่ทางทิศเบื้องบน
ตั้งแต่ภวะพระพรหมลงมาก็ด
ตั้งแต่พระพรหมลงมาก็ดี
ี อวิลาหุนต
อาเวุราหุนโต
ขอจงอย่าได้จองกรรมทำเวร
ขอจงอย่าได้จองกรรมทำเวร
และลบลาฆ่าฟันซึ่งกันและกันเลย
และลบลาฆ่าฟันซึ่งกันและกันเลย
อัพยาปชาหุนตุ
อาพยาปัจจาหุนโต
ขอจงอย่าได้มีความประพฤติเบียดเบียน
ขอจงอย่าได้มีความประพฤติเบียดเบียน
ข่มเหงคะนิงร้าย
ข่มเหงคะเนงร้าย
และป้ายสีแก่กันและกันเลย
และป้ายสีให้แก่กันและกันเลย
อนิคาหุนตุ
อานิคาหุนโต
ขอจงอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
ขอจงอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตนังปริหารันตุ
สุขียตนังปริหารันโต
ขอจงมีความสุขกายสุขใจ
ขอจงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
อิทังโนปุญญาภาคัง
อีทังโนปุญญาภาคัง
ราชาทินันเจวะ
ราชาทินันเจวะ
อิสลานัง
อิสรานัง
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ปิยชนานัง
ปิยสนานัง
สัพพสตานันจา
สัพพสัตตานันจา
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
อัตมาภาพทั้งปวง
อาตมาภาพทั้งปวง
ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล
ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล
ถวายแด่อิสราชน
ถวายอิสราชน
คนผู้เป็นใหญ่ทั้งหลาย
คนผู้เป็นใหญ่ทั้งหลาย
มีองค์พระมหากษัตริย์
องค์พระมหากษัตริย์
ผู้เป็นพระมุขของชาติ
เป็นพระประมุขของชาติ
องค์สมเด็จพระสังฆราช
สมเด็จพระสังฆราช
เป็นพระมุขของพุทธศาสนา
ของพระพุทธศาสนา
และคณะรัฐบาลผู้บริหารประเทศเป็นต้น
และคณะรัฐบาล ผู้บริหารประเทศเป็นต้น
ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล
ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล
ไปแก่ปิยชน
ไปแก่ปิยชน
คนผู้เป็นที่รักทั้งหลาย
เป็นที่รักทั้งหลาย
อันมีบิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูประชาอาจารย์
ครูปัชฌาจารย์
ญาติสนิท
ญาติสนิท
มิตรที่รักทั้งหลาย
รักทั้งหลาย
ที่มีชีวิตอยู่ก็ด
มีชีวิตอยู่ก็ดี
ี ที่ล่วงลับไปแล้วก็ด
ที่ล่วงลับไปีแล้วก็ดี
ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล
ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล
ไปแก่เจ้ากรรมนายเวร
ไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทุกชาติชั้นวรรณะ
ชาติชั้นวรรณะ
ทุกศาสนาทุกภาษา
ศาสนาทุกภาษา
ที่อยู่ทั่วทุกมุมแห่งโลก
ทั่วทุกมุมแห่งโลก
สัพเพสตา
สัพเพสัตตา
ปุญญาภาคิโนหุนตุ
ปุญญาภาคิโนหุนตุ
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
จงเป็นผู้มีส่วนบุญส่วนกุศล
ผู้มีส่วนบุญส่วนกุศล
ร่วมกันกับข้าพเจ้าทุกตนทุกคนเถิด
กับข้าพเจ้าทุกตนทุกคนเถิด
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ขออำนาจแห่งบุญกุศล
อำนาจแห่งบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญแล้วในครั้งนี้
ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญแล้วในครั้งนี้
ขอจงเป็นรับปัจจัย
ขอจงเป็นพระวปัจจัย
เป็นนิสัยตามส่ง
เป็นนิสัยตามทรง
ขอให้เกิดสติปัญญาญาณ
ขอให้เกิดสติปัญญาญาณ
ทั้งในชาตินี้และในชาติหน้า
ทั้งในชาตินี้และในชาติหน้า
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
จนถึงความพ้นทุกข์
ถึงความพ้นทุกข์
คือพระนิพพานนั้นเถ
คือพระนิพพานนั้นเถิด
ิด